รถเยอะ รถทางตรง ทางตรง ทางโค้ง ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้องณดานะคะน้องณดางวดที่ผ่านมานี่ จับลอตเตอรี่371เลขออก37นะคะสำหรับงวดนี้บอกเป็นโตนะคะบอกเป็นโตแล้วก็จับป้าย ให้นะคะจะเป็นโตได้นะคะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
นม
มื้อนี้น้องณดาเพิ่นบ่ไปโรงเรียน เพิ่นรอให้นนทิยามามอบ เพิ่นอยากได้ตังค์ที่ FC โอนมาเพิ่นรู้อยู่ <laughs> เพิ่นจับลอตเตอรี่ได้371เนาะ
คนรู้ว่าจะได้เงิน 371
เฮาเลยตัดให้3771
เด็กกุมารมึงต้องกุมารมึงบอก FC ได้ปะ
31 ก็เลยเข้า 37 FC ฝากมาให้น้องณดาน้องณดาอยากอายกล้องพี่น้องเอ้ยนอนบ่ลุกเลย
มากินนม
เว้าจนล้าแล้วเพิ่นบ่ยอมลุกเฮ็ดจังไดเนาะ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  นะคะ FC ฝากมามี ผ่านนนทิยาจะมี FC โคราช500นะคะคุณสาวิตรี200คุณพรทิลา200รวมเป็นเงิน900ให้ 1,000 ไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC แล้วก็มีอันมีช่องของแม่น้องดาเด้อจ้า
แล้ว
อันบอกผสมออกนาม อันแม่คนหนึ่งให้500คนหนึ่ง200จ้ารวมทั้งหมดเป็นเงิน700นะคะ
แม่ได้ตั้ง 1,700 บัดนี้รวมนู่น
โอ้ได้ตั้ง 1,700 แล้วพี่นา
โอ
นี่นั่น
ดา
้เตะกักแข่ง
เออ
เป็นตะบอกอยู่ตัวนี้
แต่ระดาเนี่ย
จะบอกอยู่ตัวนี้
มาแรงเลยวะ
เขาแห้งอันบอกบ่ได้เงินบ่ได้เงินอยู่พี่น้อง
อืม
เอ้ากุมาร
หันนี้ก่อน หันนี้ก่อนเพิ่นยกขาย่านมันเข้ากล้อง
อะ เอาว่าเงินนี่
ลุกขึ้นได้นะไปนั่น
โอ้กูนะโอ้กูนะกุมารก็อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
บ่ยอมไปโรงเรียนเลยถ่ายนนทิยามา
หนูจะรอตังค์คนว่า
มาหนูจะรอตังค์โอ้ยเรื่องเรียนก็รอได้ดอก
ก็เลยว่าคิดว่ายันแม่ไปหาหมอบื้ออื่นหน้าข่อยก็เลยพาเพิ่นไป
อ๋อ อ๋อ
ส่งของให้ป้านำก็เลยพาเพิ่นไปนำไหมจ๊ะ
เอาเว้าผ่านคลิปนี้เนี่ยเป็นหยังอันจะได้ไปแท้มันบ่หาหมอนี่มื้ออื่นนี่หมอเรียนไปเรียนมาอยู่นี่
กับบ่เห็นโทรมาบอกไหมจ๊ะก็สิเป็นมื้ออื่นนะตัว ถ้าเพิ่นบ่โทรมาเรื่องก็คือไปมื้ออื่นไหมจ๊ะ
ไปฟังผล
จ้ะไปฟังผลนั่นตรวจชิ้นเนื้อ ว่าสรุปแล้วสิเป็นหยังกันแท้แต่ถ้าสรุปผลออกมาแล้ว สิเป็นบวกเป็นลบ สิพาบ่พาเฮาก็ให้ตัดสินใจอีกทีนึงเพิ่นว่าแต่ว่าให้ไปฟังอันผลอันตรวจก่อนเพิ่นว่า ก็เลยว่ามื้ออื่นมาเลยพี่น้องแต่มื้ออื่นก็สิอัปเดตให้ดอกตอนไปก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกจ้า
อันแล้วน้องอันณดาบอกเลขไปงวดนี่
บอกตัวเก่าไหมจ๊ะ
ตัวเก่าตัวใดตัวเก่า
65ตัวเก่า
เพิ่นบอก
แม่นจ้ะแล้วก็เพิ่นไปอันเมื่อเช้านี่เพิ่นไปจับกระดาษแน่อันแน่แน่เด้อพี่น้องอันไปจับอยู่ในอัน CJ
จ้าเอาพาลูกไปบิ๊กซีมาบ่
ไป CJ
เอาไปซีเจ
อันมันเป็นป้ายแล้วไอ้ป้ายอัน ป้ายของอะนะเพิ่นหยิบมาแม่แม่แม่เนี่ยแม่ชอบไหมเพิ่นว่า เพิ่นเลยหยิบมามันเป็น39ไหมพี่น้อง
อืม
มันเป็นป้าย39ตัวแดงเลยเด้ตัวเป็นตัวหนังสือ อะไรเลยอะ
ป้ายหยัง
ป้ายอัน
อืม
ป้ายสินค้าไหมจ๊ะเพิ่นหยิบมาแล้วเพิ่นมาใส่ตะกร้าเนี่ยนะเพิ่นว่าแม่แม่ชอบไหมเนี่ยเพิ่นว่า
อืม อ๋อมันเป็นสีแดง
เป็นแต่มันเป็นตัวสีแดง มันเป็นราคาของไหมจ๊ะ
อ๋อป้าย
แม่นแม่น
อันนี้ป้าย
กันน้ำเด้อ36อะ39 36ก็มีสำหรับไปทางของเพิ่นนะแม่จ๊ะ
กัน
อันนี้บริถามบริยังเพิ่นได้จ้ะเพิ่นเอาป้ายมาให้ซื้อ
อืม
เพิ่นว่าแม่ชอบไหมเนี่ยเพิ่นว่าไม่เห็นเลขไหมไม่เห็นเลขอะไรเพิ่นว่านะ
อืม
ไปก็ว่าเอาก็ว่าเลขตัวเขาก็ว่าเบิ่ง39ตัวเลยอยู่แล้ว เป็นป้ายอัน
ป้ายสินค้าแต่ว่าโตเพิ่นบอกจริงๆบอก65หางเดียว
ของจ้ะ แม่นจะบอก65หางเดียว อาจารย์เพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยกุมารข่อยมื้อนี้อารมณ์บ่ดี จะเครียดให้หยัง <laughs> เครียดให้
คันเฮานั่งอยู่พี่มันก็ไกลกล้องแหมเฮายืนจั่งซี้เฮาก็ปวดหลังโอ้เนาะผู้ใดนะ
จ้ะ แล้วจะเปลี่ยนเอา
เฮ็ดพอกระเทินแท้เนาะ ยื้อถึงบ่ว่ามือเฮา สรุปว่า น้องณดาบอก 65แต่ว่าเพิ่นโชว์ป้ายสินค้าบอกแม่เพิ่นว่าเลขเห็นเลขไหมคือเลข 39 ตัวสีแดง
เห็นเลขไหมตัวแดงๆแล้วอะตัวแดงๆแล้วอะจ้ะ
เฮาก็เลยกันให้36นะคะ เพิ่นเป็นคน
แต่ว่าถ้าเลขเราถ้าเราบ่ถามเรามักบอกเองมันสิมักออกเลยพี่น้อง
อืม
ถ้าเราไปถามหนูบันไดจ้ะ
เอ้า จั่งใดก็บ่ถนัดกับเก้าอี้พี่น้อง
เดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ดอก จ้ะ กุมารก่อนมันเครียดหายขวดนมก็เลือกเอาเองนี่
บ่ยอมออกกล้องเลย
ขวดนมก็เลือกเอาเองไปอ่ะอยากเปลี่ยนขวดนมคนว่าก็ไปเปลี่ยนเอาเองขวดนมก็เปลี่ยนเอาเอง มาขอบคุณ FC ดูลูก เร็ว มาขอบคุณแม่แม่เร็วๆที่ฝากเงินมาให้หลานเร็ว เร็วลูกเร็ว มา มายิ้มหวานๆกันเร็ว อารมณ์บ่ดีพี่น้องจะหายจะเครียดเองยัง
ผสมถาเอาเงินเนาะบ่ยอมไปโรงเรียนถาเอาตังค์หนูจะรอเอาตังค์พะนะ
ผสมทาเงินเลย อ้าวเงินเนี่ย ซื้อขนม
<laughs> ถาแนวใดบ่เว้ากับ FC พะนะ
ว้าเครียดเราเครียด
โอ้ย
เราฮ้อนว่าเวลาเฮาว่าน้ำน้องหลายจังซี่แม่จ้ะเพิ่นก็สิเครียดว่าเฮานี่ฮักน้องกว่าเพิ่นว่า
โอ้ย มีนำกันแค่สองคน
บางที บางทีเฮาใส่แต่เพิ่นเนาะใส่ยิบหันยิบนี่นะแทนเป็นมือเป็นตีนแทนเฮาจังซี่นะเราก็สิบ่เข้าใจเนาะตามภาษาเด็กน้อยเราว่า
สิว่า
แม่ใช้แต่หนูไม่เห็นใช้น้องเลยเนาะจังซี่นะ
อ๋อสิว่าแม่บ่ฮักว่าใช้
เนาะ แม่นๆจ้ะแม่ไม่รักหนูเหรอวะ
หลาย
แบบใช้แต่หนูนะ <laughs> ใช้แต่หนูไม่เห็นใช้น้องเลยมันว่า เครียดแต่พี่น้องเอ้ย
บ่ไปโรงเรียนโอ้มื้อนี้ไคแหน่ฝนบ่ตกเนาะพายุเข้า
แม่นจ้ะ ตกมื้อเช้าเลยตกโปแปะโปแปะอยู่เด้จ้ะ มื้อเช้าก็จังว่ามาสิไปเฮ็ดธุระจนสายจังได้ไป
พายุเข้าหลายมื้อ สงสารแต่ทางหนองคายน้ำท่วมหลายจังหวัด
แม่นๆจ้ะ จากเชียงรายจากเนาะทางเหนือ
บ่รู้ว่าได้ยินเสียงข้อยว่าข้อยนั่งอยู่ไกลกล้อง
<laughs> เชียงเนาะยังก่อนอยู่ภาคเหนือก็เชียงรายบ่เชียงใหม่บ่เชียงใหม่เชียงรายอยู่ทางอีสานก็หนองคาย
เชียงราย มันลงมาทางนี่ล่ะเด้หลายจังหวัดอยู่เด้น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากน้ำโขงโอ้สารพัด
จ้ะ จ้ะ ยุงกัดเห็นบ่ยุงกัด น่ะเห็นไหมนะเดี๋ยวเกาให้ กุมารขอพี่น้องเอ้ยมาบอกได้บ่ขอบคุณ FC ได้ลูกเด้อขอบคุณเด้อค่ะที่ส่งเงินมาให้หนูซื้อนม
นอนนั่น
ซื้อนม
บ่หัวซาโทรศัพท์เลยพี่น้องข้อยก็เว้าไปนำบ่เป็นดอกทั้งข้อยนั่งอยู่ไกลกล้องแต่สิได้ยินบ่ได้ยินเถาะ เอ๊ะ สรุปเพิ่นบอก65เด้อแล้วเพิ่นก็เอาป้ายสินค้าโชว์เพิ่นบอกว่าเห็นเลขไหมเพิ่นให้แม่เพิ่นเบิ่งคือ39นะคะเฮากัน36นะคะ แนวทางของน้องณดานะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้จับลอตเตอรี่371เลขออก37นะคะ FC ก็โอนมานนทิยาก็มามอบแล้วนะคะขอบคุณ FC หลายๆที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮา
ขอบคุณหลายๆเด้ อจ้ะขอบคุณหลายๆให้มาได้เท่าใดก็ให้กลับไปเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮ็ดยากขนาดเลย
เงินได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เฮ็ดยากขนาดเลย
เอ้ยบ่สิย้าย
ตัวมาลองสาธิตเบิ่งตัวเป็นเฮาเฮาเป็นตัวใจเพิ่นใจโตโลดว่ะ
บ่สาธิตดอกสิย้ายเอา
เฮ็ดยากอีหลีแป้ง
อึบ
เพราะว่าเฮานั่งเว้าอยู่พี่เสียงเฮาก็บ่เข้ากล้องเสียงคอยบัดเฮายื้อจังซี่เฮาก็เฮ็ดยาก
มันก็เสียง
บัดนี้ปวดหลังบ่บัดนี้ว่าสิได้ 10นาที
ปวดอยู่ มันได้กุมารพี่น้องเอ้ยพุ่นนะกุมารคอยเครียด
มัน สิไปหามันอันนี้กางเกงมันน่ะ
บัดจะมางองอยู่นี่
มันทายากดีกับคนงอนนี่
ก็
ถ้ามันโป้เฮาสิยากปิดช่องอีก
มา ปูมาย่อให้แน่ ย่ออันม้วนอันนี้ให้แน่